เตือนภัยสงกรานต์นี้ครับมิจฉาชีพมาแน่นอนครับ และปีนี้ผมทำการบ้านมาให้ 3 วิธีง่าย ๆ ที่จะมาจับผิดว่ามิจฉาชีพจะมาหลอกเรายังไงครับ ข้อแรกครับเขาจะอัดโปรโมชั่นมาหลอกเราครับแน่นอนครับหลาย ๆ แบรนด์เขาจะอัดโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นยอดขายใช่ไหมครับมิจฉาชีพก็จะโหนกระแสรอบนี้ครับเข้ามาหลอกเราด้วยครับโดยให้สังเกตนะครับถ้าโปรโมชั่นที่เขายิงโฆษณามาหาเราดูดีเกินจริง ให้เอะเอาไว้ก่อนครับ 2. ระหว่างที่คุณกำลังเดินซื้อของกันให้สังเกตครับ และมีหลายเคสนะครับมิจฉาชีพแอบเอา QR code ของตัวเอง ไปแปะไว้หน้าร้านทับของจริงครับ และพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองโดนสวมรอย QR code มา มีแม้กระทั่งว่าเอา QR code ไปแปะไว้ในบางเคสที่เขาบอกว่าของหายต้องการสแกนเพื่อแจ้งความ หรือสแกนเพื่อแจ้งเบาะแสต่างๆ นานาให้ระวังครับ QR code ทุกแบบอันตรายครับ ต้อง make sure ทุกครั้ง และ 3 ครับ ช่วงนี้จะมีคนสั่งของจากแพลตฟอร์มออนไลน์เยอะแยะครับ ให้ระวังมิจฉาชีพที่แอบเอา QR code ใส่ในของที่ส่งมาให้เราครับ บางทีของที่ส่งมาเป็นของจริงนะ แต่เขาจะมีข้ออ้างว่าถ้าคุณอยากได้โปรโมชั่นรอบต่อไป ให้คุณสแกน QR code ที่เราใส่มาในกล่อง อาจจะมีของจริงด้วยนะครับ แต่อยากให้คุณสังเกตว่าลิงก์ของ QR code ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นเว็บปลอมหรือเปล่า เป็นชื่อลิงก์ที่ใกล้เคียงกับเว็บไซต์จริง ๆ หรือเปล่า เราต้องสังเกตเองและเอะเอาไว้ และต้องป้องกันตัวเป็นกรณีพิเศษ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่มิจฉาชีพจะออกมาเยอะมากๆครับผม ฉะนั้นถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนอย่าลืมแชร์กันนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม